โค้ชพันธ์ครับเกมวันนี้ของแม่โจ้เป็นไงบ้างครับ
รูปเกมวันนี้ถือว่าดีโดยสภาพของนักเตะเรานะครับอาจจะเป็นรองลำพูนวอริเออร์นะครับแต่เราอาศัยทีมเวิร์กแล้วก็น้องๆเราสู้กันได้ดีนะครับแม้เราจะ โดนนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ แต่เราก็สามารถกลับมาได้ด้วยด้วยความมุ่งมั่นนะครับความมุ่งมั่นของนักเตะทั้งสิบเอ็ดคนที่อยู่ในสนามครับ
ครับวันนี้ การล้มจ่าฝูงได้ครับวันนี้ได้วางแผนยังไงบ้างครับวันนี้ที่มาสู้กับลำพูน
ผมวางแผนไว้มาสู้กับลำพูนวันนี้ผมกะมาแลกเลยครับหลายคนบอกว่าผมจะมารับแล้วโต้กลับแต่ว่าผมวางแผนกับน้องๆตั้งแต่ก่อนเราจะเดินทางมาแล้วก็เดินทางมาในห้องประชุมน้องๆผมบอกว่าวันนี้เราไม่มีอะไรจะเสียแล้วถ้าเราจะไปแชมเปี้ยนลีกเราต้องมาสู้แล้วครับหนึ่งแต้มเส้นทางของเราก็ไม่ชัดแล้วครับในในในตรงนี้แม่โจ้มาแลกครับวันนี้
ครับมองถึงแชมเปี้ยนลีกยังไงบ้างครับตอนนี้ถือว่า แม่โจ้ทำผลงานได้ดี
มองถึงแชมเปี้ยนลีกนะครับถ้าถ้าภาพรวมจริงๆนะในใจผมอะฟอร์มนักเตะเรายังไม่เสมอต้นเสมอปลายนะครับบางแมตช์ก็ดี บางแมตช์ก็ไม่ดีนะครับเราต้องปรับจูนกันอีกเยอะครับแต่ ใจลึกๆแล้วก็อยากไปแชมเปี้ยนลีกครับ
ครับสำหรับในในเลขสองครับได้มีการปรับเปลี่ยนทีมยังไงบ้างครับ
ในเลขสองเราก็ได้เสริมนักเตะมาสองคนครับเนาะก็ก็ได้เสริมน้อง ปาล์มกับน้องเทพเข้ามาก็จุดที่ที่ที่เราบกพร่องอยู่ก็ถือว่าน้องสองคนนี้ก็มาทำหน้าที่ ง่ายกับทีมแม่โจ้ของเราแม่โจ้ยูไนเต็ดของเราได้ดีครับ
ฝากถึงแฟนคลับแม่โจ้ครับที่ตามรุ้นตามเชียร์อยู่
ก็ฝากถึงแฟนบอลแม่โจ้นะครับชาวจังหวัดลำพูนนะครับเพราะว่าเป็นถิ่นเดียวกันเป็นทีมพี่ทีมน้องกันแม่โจ้ลำพูนตรงนี้นะครับศิษย์เก่าแม่โจ้ลำพูนเราก็มีเยอะก็ฝากขอบคุณนะครับชาวลำพูนทุกท่านและก็ ชาวแม่โจ้ทุกท่านครับที่มาหลังให้กำลังใจถึงขอบสนามวันนี้ครับ
ครับขอบคุณมากครับผมครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ